ลานางเอ๋ยอ้ายนี่ทุกข์ยากฮ้ายกินไก่ต่างอาหาร ทุกข์บ่มีเงินสั้นได้อยู่ตึกสองสั้น อ้ายนี่ทุกข์ยากฮ้ายปากกำกินมันหมก ถ้าบ่กินหมกมันปากบ่ดำน้อป่านนี้ เซฟนิวน้อยๆช่องงัวแดงแรงฤทธิ์นะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อนะครับขอบพระคุณอย่างสูงก็แล้วกันให้การสนับสนุนช่องโดยเกษตรอีสานยุคใหม่บ่าวนิวคนโกคือเก่าคือเดิม นะครับพี่น้องนำพาพี่น้องมาเปิดราคางัวนะครับเปิดอีกแล้วราคางัวก็ได้เอามีผู้ซื้อก็ขายบ่มีคนซื้อก็เลี้ยงเท่านั้นตัวนะครับงัวมันก็มีอยู่เท่านั้นนะครับ เปิดราคายกคอกไปเลยครับมื้อนี้มีทั้งเบิด4โคมกับ1บักเถิกนะครับราคาสูงหรือต่ำแพงหรือถูกพี่น้องเป็นคนตัดสินส่วนราคาผู้ขายเป็นผู้ว่านะครับ ฝากคอมเมนต์ติชมมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องงัวแดงแรงฤทธิ์ครับ สีสันบรรยากาศช่วงเที่ยงแดดฮ้อนแล้วครับช่วงนี้ หนาวแต่ย่ำเช้าครับกับย่ำดึกเที่ยงมาแดดครับมื้อนี้นำพาพี่น้องมาเปิดราคางัวครับ เปิดทุกตัวครับอยู่นี่ยกคอกไปเลย นะครับมีทั้งหมด4โคมกับ1เถิก นะครับเดี๋ยวพูดคุยกับเจ้าของงัวก่อนนะครับจังบ่เสียเวลาหลายสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อันบอกชื่อกับพิกัดกับเบอร์โทร
ครับ ผมสามารถพยักอรุณหรือสามารถเป็นขัวไม่เกียนนะครับ เบอร์โทรผมกับ 0991764731 นะครับอยู่งัวอยู่นี่เปิดให้ขายให้บัดทุกตัวครับประกันทองให้พร้อมบ่มีเอารับประกันคืน ขาถกขาถอนหมดลูกเป็นหยังคืนในเบิดครับอยู่นี่
ครับผมประกันให้ทุกอย่าง
ครับประกันให้ทุกอย่าง
ถ้าเป็นคือว่าเคลื่อนได้
ครับคืนได้เลยครับ
ครับผมมื้อนี้มีงัวหลายราคานะครับเนาะ
ครับครับมีหลายราคาครับ
นะครับพอสามารถอัดเปิดตัวใหญ่ๆนี่ไปก่อนของใหญ่ๆว่าเท่าไหร่ก็นี่ใหญ่ๆนี่
เปิดง่ายๆนี่ แม่กับลูกเพิ่นนี่เปิดซะสองนะครับเปิด 220,000นะครับต่อรองได้นะครับ
โอ้ จัดสูงกว่าหมู่เลย
ครับจัดสูงกับหมูท้อง7 เดือนประกันท้องให้เลย
อาจารย์ ห้านี่มาสน
ครับ
220,000ท้อง7 เดือน
ท้อง7 เดือน
ใบหลอดอีหยังครับในท้อง
ไปหลอดครบ หลอดเอเคครับ
ใบหลอด SK
เฮ้ยพ่อแม่นไอ เอาใบไหมนะเอาใบไหมนะสติงเล่ สติงเล่ครับ
สติงเล่นะครับในท้อง7 เดือน
ครับ7 เดือนประกันท้อง
ประกันท้อง ลูกที่สอง
ครับลูกที่สองในท้อง
ในท้องนะครับ ตัวนี้แม่มันนะครับแล้วก็ลูกมันตัวเมียคือกัน
ครับ นี่ครับลูกสาว
เอาให้เบิ่งลูกสาว
นี่ลูกสาว
ลูกสาวก็ใกล้ผสมแล้วนะครับกุดเขามาแล้ว
10 เดือน
ใกล้ 10 เดือนได้แล้วนะครับกุดเขามาแล้ว งามนะครับลูกสาวนี่แบบงามแห้งนี่ ครับผมนี่
สาวเพิ่น เบิ่งเลยครับ
ยาวงามโบดครบเครื่องเลย แม่บอกมาตรฐานเลยตัวนี้ครับนี่เครื่องดำ หาง ขาดำข้อขาดำเนาะ
ครับ
ครับหูนี่เพียงเลื่อยปากหน่อยๆมาตรฐานแม่บอกเอาไว้
เล็กปากนิดเดียว ครับ
นี่นะครับลูกสาวงามแห้ง
แม่บอกแม่บอกครับไปเป็นแม่บอก
ขายโคมกับแม่ใหญ่
220,000 ครับ
220,000 บาทนะครับ
ต่อรองได้
แม่เพิ่นก็จะเด่นๆ นะครับ เรื่องหูนะ เป็นคล้ายๆ ครับ ออกบราซิลเลยล่ะไป
ครับ
หูนี่เลยปากนะครับ เครื่องใหญ่ สูงนี่บ่ต้องห่วง
ครับ เรื่องสูงนี่บ่ต้องห่วงครับ
160 ประกันได้นะครับ ถึงนี่เนาะ
ถึงครับ ถึง
ถึงนะครับ 160 ความสูงนะครับ นี่นะครับ สะดืองาม นมสี่เต้า คอขาดำ หูยาวใหญ่ ท้ายใหญ่นะครับ เบิ่งลูกมันนุกกี้ก็ได้นะครับ ลูกตัวแม่นั่น หางงามอยู่นะครับ ถือว่างามเลยนะครับ ลูกสาวมันงามแฮง เอา 220,000 บาท
ครับ นี่โคมหนึ่งครับ
เอาอีกโคมหนึ่งนะครับ
ตัวนี้ 150,000 ครับ 150,000
150,000 บาท โอ้ มีแต่งัวหลักแสน
ครับ
150,000 บาท ขายพร้อมลูกคือกัน
สาวครับ ลูกสาว
ลูกสาว นี่นะครับ สูง ท้องบ่นี่
ยังครับ ยังครับ ยังหัวแต่สมก็เพิ่งสม เพิ่งสมได้อาทิตย์กว่า
เอาไกลๆ มันบ่ได้ยิน
ๆ สมอาทิตย์กว่าๆ ครับ
สมได้อาทิตย์กว่าๆ ใส่ใบหลอดยัง
ใบหลอดไอ้เอียงหนอ ไอ้ล็อกเอียงหนอ ล็อกกี้ ล็อกกี้ครับ ล็อกกี้
ใส่ล็อกกี้เข้าไปได้อาทิตย์กว่าๆ
ครับ มีแต่ล็อกกี้เบิดครับนี่
ถ่ายสูง 150 มีนะครับ ใหญ่หนา ยาว
ล็อกกี้
ยาวนี่ 2 เมตรกว่าเลย ครับ บัดนี้ขายคู่กับลูกสาว
ครับ นี่ลูกสาวเพิ่นครับ นี่ลูกสาว
ลูกสาวงามนะครับ
นี่ลูกสาว
สาวนี่เขาไม่ 60,000 นะบ่เอา
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวนะครับ ขายคู่กัน สาวยังบ่ทันใหญ่นะครับ แต่ว่าสีงามแฮง นี่คือลูกสาวครับ คุ้นเชื่องแฮง คุ้นเชื่อง ลูกสาวมีตำหนินิดเดียวนะครับใบหูมีหูนิดเดียว
ครับ ครับ กับนี่หน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งครับ หน่อยหนึ่ง
มีตำหนิใช่ครับ สะดือบ่
สะดือหน่อยหนึ่งครับ บ่ตั๋วกัน
สะดือนิดนึงนะครับ กับใบหูหัว แต่ว่าทุกอย่างงาม
ไปเกาะหัว ไปเกาะรั้ว
ไปเกาะหัวมา แดงนี่บ่มีสีอื่นเลยนะครับ
ครับ
มีลายอยู่ท้องนิดเดียว เครื่องดำนะครับ นี่คือลูกสาวมันเด้อ
ครับ
นี่นะครับ ขายพร้อมแม่เนาะ
ครับ ขายพร้อมแม่เลย
15
ครับ เปิด 15
เปิด 15 นะครับ ต่อรองได้ อันลูกสาว แดงงามเนาะ
ครับ
หูงาม แดงงาม เครื่องงาม สะดือมันตุนๆ นิดเดียวนะครับ มันสิหายวะ
หายครับ หาย หายครับ หาย
แต่ว่าคุ้นนี่คุ้นแฮง นี่คุ้นเชื่องแฮงนะครับ เอาให้เบิ่งแม่อีกรอบหนึ่ง เขายาวจักหน่อยนะครับ ลูกเท่าไรในท้อง
ลูกที่สามครับ
สามในท้องนะครับ ลูกสอง ลูกตัวเมียนี่ ตำหนิอย่างอื่นบ่มีเนาะ
ครับ บ่มีครับ บ่มี
บ่มีนะครับ ผสมมึงได้อาทิตย์เดียว
ครับ
งามอยู่นะครับ ใส่ล็อกกี้เข้าไป ถ่ายไงหลังแอนนอกนิดนึงนะครับ แต่ลูกสาวนี่แดงงามเชื่องแห้ง
ไอ้นี่ 42,000
อ่ะนะครับ เอาตัวผู้ตัวผู้มั่งเดียวเดียว
ครับตัวเดียวนี่
ครับถ่ายสูง145มี150มี เออ มันนำส้นข่อยอยู่นี่ นี่นะครับ มันชนหรอกมันหยอก
หยอก
ตัวผู้นะครับ
เดี๋ยว
โบดข้อดำนิ่นๆ42บ่
ครับ42,000 บาท
42,000 บาทนะครับนี่
ต่อรองได้ครับต่อรองทุกโต
สายขุนสายพอพันธุ์เนาะ
ครับ
งามอยู่นะครับ เอา เนี่ยที่น้ำส้นข่อยอีกอะ
ขุนหลายนี่ตัวนึงคู่นึงเปิดได้11
แม่โบดอ่ะ
ล็อกกี้ครับจะล็อกลูกล็อกกี้บ้านอยู่นี่ครับนี่
ผสมพอได้ครับนี่ผสมเข้าไปจักเดือน
สมเด็จ4 เดือนกว่าแล้วครับ
4 เดือนกว่านะครับคอยกันหนี้แต่ง่วงมันขีตำเอาล็อกกี้เนาะ
ครับล็อกกี้นี่
4 เดือน
ครับ4 เดือนกว่าสิ5 เดือนแล้วครับ
ประกันท้อง
ประกันท้องให้เลย
กันท้องประกันตำหนี้ทุกอย่าง
ครับ
ลูกสามในท้อง
ครับลูกสามในท้อง
ครับพวกขายคู่กับลูกไส้
ลูกชายเพิ่น
ราคาเท่าไหร่
11ครับ11เปิดไว้ครับ
เปิดไป11นะครับเบิ้งลูกไส้ครับ
ครับ ลูกชายเพิ่นอยู่ที่ครับลูกชายเพิ่นลูกชาย
เอาคนงัวที่เหยียบคนหรือคนที่เหยียบงัวนี่ครับ ลูกไส้เพิ่นนะครับ ลูกไส้แม่บดเด้อถ่าย135กว่านะครับส่งงามใบหูดำงามอยู่นะครับ ลูกไส้เพิ่นเป็นงัวรุ่นๆเกือบปีนะครับ งาม11บ่
ครับเปิดไว้11ครับ
เปิด11แม่ลูกนะครับ บ้องก็ดีอยู่นะครับ ขาหลังใหญ่ดี เชื่องนะครับ เชื่องคุ้นดี เอาตัวได้แน่วันนี้
นี่ครับพวกน้อย
เอาสุดท้าย
สุดท้ายเลยครับ
โอ้งัวเสียข่อยไปกินล่ะ
ไปถอยก่อนมึงเร็ว
สุดท้ายครับ แม่โคมเพื่อกัน
ลุกลุกลุก
นี่นะครับ แม่โคม
ปีเอาแต่แม่ก็ได้เอาเบิดเป็นเบิดแม่ก็ได้เบิดลูกก็ได้
เอาแต่แม่ก็ได้
ครับ
เอาแต่ลูกก็ได้
ครับ
เปิดแม่โคมเท่าไหร่ราคา
เพิ่ม75ครับต่อรองได้
ท้องบ่
ท้องครับกันท้อง4 เดือนกว่าคือกัน
ใส่ใบหยังเข้าไป
ไอ้ล็อกกี้คือกันครับ
ใส่ล็อกกี้เข้าไป4 เดือนนะครับ สูง135กว่าเป็นงัวทองที่สองนะครับส่งงามอยู่นะครับ75ขายพร้อมลูก
ขายพร้อมลูกเลยลูกไส้
เป็นลูกตัวผู้นะครับ ยังไม่ใหญ่เออนี่ลูกตัวผู้นี่นะครับ
นี่ลูกตัว
เออมันจะเดี๋ยวนะครับออกมาเบิ่งลูกมัน
ลูกเป็นน้ำพีเขาจะเศร้า หรือเอาแต่แม่ก็ได้
ลูกเพิ่งรอดตายมา เอา ว่าง่ายๆ ซะ
ครับ
ลูกตัวผู้เพิ่งรอดตายมานะครับ ลำปีเต็มอัตรา แต่ว่าเซาแล้ว
ครับ หายเรียบร้อย
แผลเริ่มหายแล้วนะครับ ร่องรอยก็บ่ถือว่าหนักปานใด ใบหูบ่ขาด
ขาดครับ ขาด
ขาดบ่
ขาดครับ บ่อยู่บ่ได้ ทั้งขาดทั้งผล
ใบหูขาด ใบหูสอยนะครับ
ครับ
แม่ลูก 75 เอาแต่แม่เท่าไหร่
เอาแต่แม่เปิดไว้ เอาเปิดไป 60 ซะ
แต่แม่ 60 นะครับ ท้อง 4 เดือน เอา เบิดแล้วตัว
เบิดแล้วครับ เบิดแล้วครับ
อันนี้หูสอยน้อยๆ ตัวนี้ น้ำมักจับกอ
กอกันหัว
กอกันหัวนะครับเนาะ
ครับ
งามแฮง เอา จักสิเป็นทรงได้ดอก ทายก็ได้พี่น้อง งัวก็สิเหยียบคน พี่น้องก็คอมเมนต์ติชมมากันแล้วกันนะครับ มักบ่มักจังไดก็ได้นะครับ ขายได้เพิ่นขาย ขายบ่ได้เพิ่นเลี้ยงต่อ
ครับ บ่เป็นหยังครับ
มีเท่านั้นครับ
ทุกอย่าง
พี่น้องชาวงัวเฮา บ่ขายก็มีแต่เลี้ยง
ครับ
คันบ่เลี้ยงก็ขาย สองอย่าง
น้ำเดินเห็นแล้ว 7 เดือน
7 เดือนน้ำเริ่มเดินนะครับ แม่ใหญ่ ขายพร้อมนี่เนาะ
ครับ พร้อมลูกสาว
พร้อมลูกสาวนี่ กุดเขาเรียบร้อย
ครับ
สูง 145 พุ้นนะครับ สูงแฮงลูกสาวก็ได้ 220,000 บาทนะครับ ต่อรองได้ทุกตัว เอา ขอบคุณพ่อสามารถนำนะครับมื้อนี้
ครับผมครับ
ให้เบิ่งงัวงามๆ
ครับ
อันมันก็สิเหยียบหัวเจ้าของก็ไปนำกับมัน มันหยอกเนาะ
ครับ มันหยอกครับ มันหยอก
ครับผม สนใจก็โทรมา ต่อรองได้ทุกตัว
ครับ ย้ำมาอีกเบอร์หนึ่งเลยครับ 099 ครับ 176 4739 ครับ
พิกัดบ้าน
ขัวไม้แก่นครับ
ขัวไม้แก่น วารินชำราบ
ครับ
ครับผม ไปมาสะดวก
ครับ ทางติดทางพอดีครับ ติดทางเลย สะดวกสบาย
ครับ งัวงามทุกตัวอยู่นะครับ พี่น้อง สนใจก็คอมเมนต์ติชมได้นะครับ มักตัวใด มักแม่โบดบ่ หรือมักตัวผู้ หรือว่าใหญ่ๆ เลย ขอบคุณหลายครับ พ่อสามารถครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ